ก็
เสียววะเสียววะ
และตัวสอดเลยเต็มหน้าจอเลยไหนเหี้ย
อะไร เป็น mimic กดย่อย่อ spacebar ย่อกระโดดวิ่งลัด
ย่อหาพ่อ มาดิเขารอมึงไง ไอสัตว์เพื่อนเขารอ รอเฮียเบียเฮียไม่กำลังโหลดโอ้ย โอ้ยเห็นไหมทำ
โอ้ยทำไม
อะไรไอตัววิ่งอยู่ตรงนั้น
ไอโจไงเฮีย
ทำไม map
ครูใจ
ทำไม map มันใหญ่อย่างวะโอ้ยโอ้ย map มันใหญ่โอ้ยค้างโอ้ย ไม่เหี้ยโดน
อ้าวเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย จุดเกิดพวกกู
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยแบบ
นี่จุดเกิดพวกกูนะ
เฮ้ย
อีดอกวิ่งดีดอก
เฮ้ยเหี้ยโดดขาวเหี้ยยืนตายเหี้ยโดดขาว
เอา
เรืออะไรกินเนี่ย
กู
ไอ้เหี้ยไม่แต่โดดขาว
จุดเกิดพวกกูจุดเกิดพวกกู
แล้วมึงลากมาหาพ่อเหรอไอ้เท้าเหี้ย
จุดเกิดพวกกู
ไอ้ควายถามจริงมึงลากมันมาเหรอ
ใช่
โอ้โหสมองไอ้เหี้ย
เหี้ยทามเดินไปหามัน
โดน ไอ้ควายแล้วมึงจะเดินไปหาพ่อมึงรอไม่เป็นเหรอไอ้ควาย
แค่กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยที่เล่นเกมไม่เป็นไอ้เหี้ย โอ้โหมีคนฉลาด
กูไม่ได้เล่นนาน
กูเชื่อโอนี่จัง
วิ่งแล้วอ่ะ
เหยียบหาพ่อเหยียบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์
โอ้
เฮ้ยมันกระโดด
โอ้ โอ้
กูวิ่งไปแล้ว
กูวิ่งคนแรกเลย
ไอ้เหี้ย แล้วเหี้ยถามเมื่อกี้มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะไอ้ควายกูเห็นหน้า
เออ
แบบไอ้เหี้ยมันมองหน้ากูมันไปอยู่ได้
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาขนาดนี้แล้วมันเจอกู
5 minutes later.
ไอ้เหี้ยมัน กูออกภาษาลาวเฉย ไอ้เหี้ยแม่งโย่แม่งมองไม่เห็น
ใครกำลังวิ่งไปอ่ะวิ่งไปไกลนะเว้ย
พี่ชายกำลังแบกอยู่ เมมเลย เรียกกูเอาในจังเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยในประตู
อะไร
เออเออเออ
อ้า
โอ้
วเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยกูไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลยมันเป็นอะไรอ่ะอ๋อ
โอ้ โอ้
ไอ้ถามเป็นเหี้ยอะไร
ถ้ากูยังรอดอยู่
ไอ้ถามเป็นเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตัวด้านหน้าห้องอ่ะ
ไอ้เหี้ย แล้วเสือกยังรอดอยู่
ปิดประตูก่อน
เดินออกไป
ปิดประตูก่อน อืม ต้องหามันอาจจะมี
มึงตลกเนี่ยว่าเฮียยังกระฉากหนังผีเฮีย หนังผีฮอ
เดี๋ยว
คือเราต้องหาเลขจากไหนวะ
เดี๋ยวกล่อง
อีห่านั้นมันเข้ามาห้องอีกแล้ว
มันก็มาตลอดแหละ
อืม
เออ โง่ไง
นะ สี
ตัวกูโผล่มาก็เล่นไม่ได้
่ สี่สองสอง
อ๋อห้องอื่นมันเปิดได้แล้วชั้น5ชั้นอะไรอ่ะมันเปิดได้แล้วอ้าวเหี้ยตังผี
<laughs>
5 minutes later.
ไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วมันคืออะไร
ลองใส่ตามชั้นอ่ะแบบ
<laughs> ไอ้เมฆเหี้ยเมฆสปาร์กออกแล้วไอ้เหี้ย
ชั้นหกมี
3
มาเดี๋ยวกูลอง
1 3
ไอ้เหี้ยเมฆ
2
ไอ้พวกมึงไอ้เหี้ยเมฆมันดีดตัวไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เมฆอยู่วะ
มานี่เลย โอ้โอ้
มองคุยอะไรโอ้โหเสียงยี่ถาม
ซ่อนทำไมวะ
อ้าวมึงลองซ่อนดิ
บันทึก
น่าเกลียดใช่น่าเกลียดน่าเกลียด
แล้วออกยังไง
แล้วล้ออยู่ไหนอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ล้อเล่นดิ
เหี้ย
กูกับไอ้ทามมาทามร่วมตัวกันร้องอืมไอ้เหี้ยเอื้อมขนาดไหน
โอ้
また会えたわね。生き延びてくれてて、とても嬉しいわ。ねえねえ、また遊びましょ。
ปัญญาอ่อนนี่อ่ะ
Let's play game again
あら、
เล่นอีกครั้ง
本当にやらないの？私、いいもの持ってるのよ。ふふ。もし勝ったら、ちゃんとあげるわ。でも負けたら、
เดี๋ยวโดน